สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราก็จะมาที่คำเตยแค้มป์นะครับอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งพี่ชายของผมนะครับจัดทำไว้เป็นแคมป์นะครับสำหรับจัดค่ายลูกเสือ วันนี้เราไม่เข้าไปในสวนป่าด้านในนะครับแต่ว่าเราจะไปติดตามการปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เมื่อ2 ปีที่แล้วครับเรา ส่งต้นพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมนะครับมาให้พี่ชายประมาณ100 กว่าต้นนะครับวันนี้ก็มาติดตามผลแล้วก็ พ่นปุ๋ยนะครับ มะพร้าวยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใบเหลืองครับวันนี้เราก็พ่นไนโตรเจนนะครับสำหรับบำรุงใบบำรุงดอกนะครับ ก็น่าชื่นใจครับจาก100 กว่าต้นนะครับก็เหลืออยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งครับ เหลือประมาณสัก50 ต้นได้นะครับ ดูครับต้นนี้ สูงท่วมหัวผมเลยนะครับน่าจะได้กินลูกครับ ส่วนต้นอื่นๆนะครับก็ยังไม่โตนะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบน้ำนะครับต้นนี้อยู่ใกล้ถังสูบน้ำครับเนี่ยต้นนี้น่าจะได้กินก่อนเพื่อนเลยครับ เดี๋ยวฉีดพ่นปุ๋ยบำรุงใบนะครับพอต้นได้ที่ก็จะแทงจั่นแล้วก็ออกดอกนะครับ ต้นนี้ก็ยังไม่ค่อยโตครับใบเหลืองครับ ส่วนบริเวณทางเดินนะครับสวนป่านะครับพี่ชายก็ปลูกยางนาเสริมเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ผมก็เลยพ่นไนโตรเจนนะครับบำรุงใบบำรุงลำต้นนะครับให้ ยางนาของเรานะครับเมื่อ ถึงฤดูฝนนะครับก็จะโตนะครับใบสีเขียวนะครับให้ร่มเงา สำหรับ ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชม ในสวนป่านะครับแล้วก็เข้ามา จัดค่ายลูกเสือนะครับของโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับ แถบนี้เป็นยางนาที่ปลูกเพิ่ม ทั้งหมดเลยนะครับ ช่วงนี้หน้าแล้งครับก็อากาศค่อนข้างร้อนนะครับน้ำก็ ไม่ค่อย อุดมสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเพราะว่า ฝนยังไม่ตกนะครับพี่ชายก็จะใช้วิธี ปั๊มน้ำขึ้นมานะครับแล้วก็เดินรถนะครับมื้อเย็นครับ เชฟกระทะดำนะครับลุงสำราญนะครับก็ ต้มยำปลาแม่น้ำโขงนะครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่มาติดตามผลผลิตกันครับสวัสดีครับ